เปิดคนที่เซ็กแบบ
มันคือรถเหรอวะ
เครื่องบินเนี่ย
เออไหนลองขับเครื่องบินดิเอาเครื่องบินอุ้มได้ปะ ไอ้โปโลขอพูดไปดิน้อง รถรถเฮียอะไรอะ
เย้ยังหล่อ
มันคือรถอะไรวะเปโล
คนนี้เจ๋งนะพี่
หล่อจัดเลยเหรอ
แต่งยังแต่งเต็มยัง
ไอ้จุกมาดิ ไม่ไปแต่งอ่ะ
เจ็ด ถ้าได้ถาวรนี่ ก็พอแท็กเอสนะกูว่า
ไปแต่งเลย
โอ้เยอะเยอะ
กดใช่หรอดี ถึงปะ
เฮ้ยเลี้ยวดีอยู่นะวงเลี้ยวอ่ะ วงเลี้ยวดีอยู่นะเพื่อน
เออเรียวพิวว่าแท็กเอสดิ
มันคือมันคือรถแพ็คเหรอ
อืมรถแพ็คเก้าเก้าเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่ะ
ไปแต่งหรือแบบลองไปแต่งดูน่าอะไร ไอ้โจกมายังเนี่ยไอ้เหี้ย ทำอะไรวะไอ้เหี้ยแคม
โหมันขึ้นพูดขอพี่จุกไว้พี่โห
แล้วไม่พูดด้วยนะไอ้สัตว์เนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย
เอามันไปแล้วเหรอ
ไปอะไรมันอยู่เนี่ย รอมึงอะ
แม่แจ็คอะ
นี่ไงมันอยู่เนี่ยเบิกรถอยู่เนี่ย
นะ
หล่อมึงขับคันนี้หล่อจัดไอ้จุก
เอางี้ผมขับคันนี้ไปมีไฟได้ไหมล่ะ คันเนี้ย
มีมีไฟอะไร มีไฟอะไรไอ้เหี้ย มีไฟอะมันมีได้อยู่แล้วเพื่อน
อะไรยังไงเนี่ย ไอ้แจ็คมึงยังไงเนี่ย
อะไรวะ
เมื่อไหร่มึงจะไปเดินเนี่ย
เดินไหน
เดินไปหาเขาหน่อย เขาอุตส่าห์บอกว่าคิดถึงมึงนั่นเนี่ย
บุญบั้งไฟเดือนหก
โอเคเดี๋ยวเขาบอกว่าบุญบั้งไฟเดือนหก
หายปะ
ตอนนี้เขาออกเพลงใหม่แล้วโจอภิสุทธิ์อะโจอภิสิทธิ์อะ
หายปะ
เพลงอะไรนะ
โจอภิสิทธิ์อะเชิบเชิบอะหมาคาบเกิดว่าได้มาบอกวัดอะ ผู้หญิงแลนไรแล้วผู้ชายแลนรัดอะไอ้เจนมึงเป็นเฮียอะไรมึงฟังแต่ปัญญาบเหรอชีวิตมึงอะ
ปัญญาบคุยอะไรปัญญาบ
โหไงน่ะ โห
โอ้โห
โห
ฮะไอ้เหี้ย
เว้ย
เต้นเล้า
ชีวิตฟังแต่เดวันในชีวิตมึงอะ
โห
จำเลยจำเลย
ปัญญาบ ไอ้เหี้ยฟังชอวีเพื่อนชอวีช่วงเนี้ย
เว้ย มึงเป็นเฮียอะไร นี่ไปไปกระตีนไป
ไอ้เหี้ย
ไอ้จุกทีละเท่าไหร่วะกี่ทีวะเนี่ย
แต่ว่า เออ
อะไรนะ
เมื่อกี้เต้ไปกี่ที
เก้าที
ไม่ได้นับ
เจ็ดที
หมายถึงว่าเหรียญเหรอเหรียญมีเจ็ดอะเหรียญมีเจ็ดเหรียญทองอะ
บวกห้าเจ็ดที บวกสี่เหรียญยี่สิบปะ ใช้วันยี่สิบทีปะ
น่ะไม่ถึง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 สิบห้าด้วย
ไม่เยอะมึงตีไม่เยอะใช่ปะผมตีไม่เยอะ
อุ้ย ร่วมมึงดีจังวะ
ไอ้พวกนี้เข้ามา พรุ่งนี้น้องกูน่าจะเนาะ
อยากเติมเพื่อนอยากเติมอยู่เพื่อนอยากเติมอยู่แต่ว่า
พรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้น้องกูน่าจะมาครบ
ไว้ก่อนเลย
น่าจะรอบนะ
พรุ่งนี้เหรอได้
เอาไปเลยใช่
โอ้ยเหี้ยของกูเจ็ดวันเลยนะ สดต่ออ่ะ
เจ๊เป็นอะไรอ่ะเจ๊อยากลั่นเหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ย
เออแล้วเจ๊เอ้ยเอาหัวเมืองลั่นน่ะเจ๊ก็เอาหัวเมืองลั่นดิ
มันลั่นไม่ได้มันไม่เล่นนะเซ เฮ้ยแล้วแล้วบัตรประกันบัตรประกันวอควยไปตีแล้วมึงอ่ะไอ้บ้า ไอ้จุกมึงอ่ะ วอ ได้ยินไหมเนี่ยกูคุยกับมึงเนี่ยมึงได้ยินกูไหมเวลากูพูดอ่ะ
อ้าวกูกูกูไปไม่ไม่ผมผมขอบัตรประกันจากหัวเมืองได้ปะล่ะ
บัตรประกันไม่เดี๋ยวไปซื้อเอาถูก
เท่าไหร่
ห้าแสน ซื้อกับใจจักมีเยอะบัตรประกันบัตรประกันรวมอ่ะเพื่อน
เนาะ ห้าแสนถูก
เจ๊เอาตังค์หน่อยก็ได้เพื่อนโหพูดอย่างเดียวเลยทั้งเฮียทั้งคืนแล้วเนี่ยไอสัตว์ไม่ออกตังค์เลยอะพูดแพร่มอย่างเดียวเลยเฮียตังค์ไม่ออกเลยอะ
เออคุยออกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
จะเอาให้อย่างนั้นอย่างนี้เอาแจ็คแจ็คแจ็คอย่างเดียวเลยเจ๊ออกตังค์หน่อยเว้ยบัตรประกันห้าแสนเองเว้ย
แม่ เออ เออมึงหัวเมืองมึงหัวเมืองมึงห้าแสนมันเป็นอะไรวะ
เอาหน่อยเฮีย เอาหน่อยเว้ยควยยืนมันเลยเฮียยืนฝอยมันเลยแม่ง
ห้าแสน
เดี๋ยวกู
ตังค์ไม่ออกไอ้เฮียโอ้ ไว้ก่อนเลยเฮีย
โอ้โห เดี๋ยวกูพาไปตีเดี๋ยวกูพาไปตีบัตรประกันละ
แม่งออกตัวไม่ออกตังค์นี่หว่าจุกโหลั่นลั่นจัดเลยตัวนี้เฮีย
เว้ยไอ้
โอ้โห
ตัวออกเหงื่อแตกอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้
เหงื่อแตกเกินเจ้าภาพจ้ะตัวเนี้ย
ตังค์ไม่แตกแดกเหงื่อตกเลยเฮียโหสัตว์เอ้ยแม่ง โอ้ยเฮียเล่นกูหลุดเลยสัตว์เอ้ยแม่งหันมาหากูอีก
ทุกอย่างอ่ะคือสั่งทุกอย่างอ่ะตั้งแต่ตีละขาดอะไรเพื่อนตีดิ ป่วยไม่กิฟเหี้ยอะไรเลยกิฟเงินให้กูหมื่นแปดครั้งเดียว
มึงแปดพ่อมึงอะ
หมื่น หมื่นแปด
แสนแปด
ไอ้สัตว์เช็คหลอกป่ะ
หมื่นแปด
มึงเช็คหลอกไหม หมื่นแปดไอ้สัตว์มึงอ่ะมึงบอกว่ามึงกิ
หมื่นแปด
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ฟแสนแปดแต่มึงกิฟให้กูหมื่นแปด
โอ้โหเฮียแม่งไม่ลั่นให้เลยอ่ะเฮีย
โอ้ย
ห่วย
เว้ยไอ้เหี้ยตั้ง
แม่งลั่นให้แต่เสียงไอ้เฮียตังค์ไม่ลั่นเลยอ่ะโอ้โห ไอ้เหี้ย
อยากให้กูแหมบวกสี่บวกห้าอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้เหี้ยนั่งพูดอย่างเดียวเลย
ห่วย เฮ้ยแจ็คตีบอกห้าดิเฮ้ยจุกตีบอกห้าดิจุกตีบอกห้าดิ
เออ เออ
ไม่มีการแตกมาให้แม้แต่ขวดเดียวมึงคิดดูดิ ไอ้เหี้ยตีเลยีจุกจุกตีเลยเพื่อนจุกตีเลยเพื่อน
กูไม่ม
ยังไงเนี่ยจาก
จุกตีเลยเพื่อน จุกตีเลย โอ้ย
เหี้ย
อะไรกูดูขอขอ มึงมีเงินเท่าไหร่มึงมีเงินเท่าไหร่
สามล้าน
ดูดิมันไม่ให้มึงแม้แต่บาทเดียวมึงคิดดูดิ
อ่ะ ให้กูหมื่นแปด
ว่ายแสนแปด
ให้มึงแค่
ให้กูหมื่นแปด
ว่ายไปแสนแปดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูดูนะเดี๋ยวกูดูนะมันมีไหมมึงโอนหรือมันแน่กูนะ
กูให้เงินสดไอ้สัตว์
เหี้ยเงินในธนาคารกูเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ทุเรศจัดเลยเฮียนี่ตัวทุเรศเลยเฮีย โอ้อาศัยพังเลยอ่ะแม่งใส่มึงพังเลยอยู่แต่ว่าตังไม่ออกเลยอ่ะใส่พังเลยเฮีย
เออ ควรจะให้กูตีขึ้นอย่างนั้นขึ้นอย่างนี้แหม
โอ้ เออ ควยขนาดกรอบมันยังไม่
ขึ้นอย่างนั้นขึ้นอย่าง
มันยังไม่คิดจะแบ่งให้มึงอ่ะมันต้องให้กูยืนกิฟให้มึงอ่ะคิดดูดิไอ้เหี้ยกรอบในตัวมันไม่ยังไม่ให้เลยสัตว์
ไอ้เหี้ย
เก้าร้อยเพื่อนจุกคุ้มคุ้มจัด
เอาบอกห้าแหละบอกห้ามึงช่วยกูได้ป่ะเอาบอกห้า
โอ้ไล่มึง
บอกห้ามา
โอ้
ไปเติมอ่ะมันไล่มึงไปเติม
เก้าร้อยเพื่อนคุ้มจัดเลย
เก้าร้อยแล้วเก้าร้อยแล้วแหละ
ไอ้จู
ได้
มันไล่มึงไปโดเนทอ่ะ
ได้เกาะหกร้อยหกสิบหกตัว
ก็คือเล่นได้ยาวเลยปะ
โอ้ยเหี้ย
ผมไม่ story หนึ่งร้อยสองร้อยสองสามร้อยตัว
ให้สักหน่อยก็ได้เจ๊โหเพื่อน
ชิวๆ
อ่าได้เวลาเก้าร้อยได้เวลาขอได้เวลา
<laughs> เก้าร้อย
เก้าร้อยขอไอ้แจ็คเลยเพื่อนไอ้แจ็คมีเก้าร้อย
ก่อน อ๋อ คุยแล้วมึงพูดแบบเหี้ยอะไรสัตว์ให้กูให้กูให้กูโดเน็ตไอ้เป็นยาอ่อนไอ้สัตว์แล้วพูดแบบเหี้ยอะไรให้กูเติมไอ้เหี้ยสภาพ
เก้าร้อยมึงก็อุดหนุนพี่ตูนเขาหน่อยไอ้เหี้ย
เอางี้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 เดี๋ยวกูเติมเองก็ได้กูขอออกสองร้อยมึงมึงเจ็ดร้อยได้ไหม
คุย
อ้าวได้ปะ
เดี๋ยวกูช่วยมึงร้อยหนึ่งอะช่วยมึงร้อยหนึ่งเพื่อน
โอ้โห
มึงเติมแปดร้อยเดี๋ยวกูช่วยมึงร้อยหนึ่งเดี๋ยวโอนให้
มึงเก็บมึงเก็บไว้กินโกโก้ปั่นกับน้องสปริงเถอะแค่นั้นแหละร้อยนึงอ่ะ
เดี๋ยวงี้ถ้ามึงถ้ามึงเติมแพ็คส้มเดี๋ยวกูพามึงกลับโอบ็อกไอ้จุก เดี๋ยววะ
อ่าโอเคโอเคแพ็คส้มเท่าไหร่แพ็คส้มเท่าไหร่
เก้าร้อย
ผมไม่มีตังค์ไอ้เหี้ยไว้ก่อนเลย
แล้วพูดทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
โอ้
ไว้ก่อน
โห
เว้ย
เลยอ่ะ
ถามไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย โอ้
พูดจริงป่ะตอนนี้กูจะกินข้าวไลน์แมนหนึ่งวันกูยังคิดแล้วคิดอีกเลยกู
กู ตั้งแต่ แรกยังไงก็คืออย่างนั้นไอ้เหี้ยไม่มีพ่อ
ก็กูไม่มีตังค์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่มีตังค์
ไหนดูดิเท่าไหร่
เออ
โอ้จุกจุกสองพันแบบไม่มีตังค์เหมือนกันว่ะจุก สองพันแบบไม่ใช่ไม่ใช่เก้าร้อยมาสองพัน
กูไม่มีตังค์ไอ้เหี้ยกูมีตังค์ก็ว่าไปอย่างไอ้เหี้ย
สองพันเลยเหรอ
เหมือนกู
สองพัน
กูก็พูดไปงั้นแหละกูมีตังค์เสร็จหลังตู้เย็นกูพูดตามไอดอลกูไอ้เหี้ยกูพูดตามไอดอลกูเฉย ร้อยหนึ่งกูยังไม่มีเลยตอนเนี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเขาบอกเงี้ย แพ็คเดียวด้วย
เออไม่มีตังค์เพื่อน
ไอ้แล้วแพ็คส้มที่เหลือมันปิดไปแล้วเหรอไอ้เหี้ย
ไม่พูดอะไรพูดทำไมแล้วเติมไหม
ไม่มันถูกไงมันหกร้อยไงเพื่อน
แล้วเติมไหม
ก็บอกมึง
ไม่เติม
ไม่เติม
บอกมึงไง
ไม่เติม
บอกกับพี่อะไรแล้วไม่เติมกูมีตังค์เติมหร่อ
เติมไหมไม พูดทุกอย่างดีหมดโปรโมทอย่างดีสินค้าโคตรดีโคตรโอท็อป
อ่ะ เฮ้ยอย่างน้อยมันก็ลดมาตั้งสามร้อยนะ
ถามว่าเติมไหมเติมไหม
เติมไหม
ไอ้เหี้ย
อ่ะรถมาสามร้อยเติมไหม
เติมไหม
ไม่เติมไม่
เติมไหม
เออ
เติม
แล้วพูดทำเหี้ยอะไร พูดทำเหี้ยอะไร
ไม่เติม ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ห่วยไอ้เหี้ยพูดมาได้
โอ้ยช่วงนี้แม่งอย่างกับโควิดไอ้เหี้ยโควิดกันเรากันอย่างรุ่งไอ้เหี้ยแต่พอหมดโควิดทำไมเราเหมือนเหมือนแบบเหลือของวะเพื่อนช่วงเนี้ย
ตูนไม่ไปหาตีอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ได้มันบอกสามมันนะ
ห่วย
ช่วงโควิดเรากำลังเป็นแสนเป็นเป็นกอบเป็นกำไม่ไอ้เหี้ยไม่หมดโควิดมาเราแย่วะไอ้
เออมีแค่แม่บอกสามเอง
กูไหวมึงอ่ะขึ้น stream ไอ้เหี้ยไม่ยอมขึ้นเขา
ตียังตียัง
เฮ้ยกูกูปวดหัวปวดหัว
ช่วย
ฮะ
จริงปวดหัวอยากขึ้นอยาก
เห็นปะเห็นปะ
อะไรพี่
ขึ้นแต่ปวดหัว
เห็นปะ
ไปตีมายางบวกสามอ่ะ
กูจะไปที่จริงกูจะไปนอนแล้วเนี่ยประมาณตีสองตีสามเนี่ย
เว้ยมันโรคดาราไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้มันเป็นโรคดาราเว้ยช่วงนี้
ไม่ไอ้เหี้ยกูไม่ได้อยากไม่กูเป็นหนักจริงตอนเนี้ยช่วงนี้กูเป็นหนักจัดเลยกูไม่ได้ตอแหลเลย
เป็นอะไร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 
กูแบบ วันเนี้ยวันเนี้ยแม่งส่งแม่งตอนแรกกูปวดหูเว้ยมันเคยปวดหูแบบนอนทับหูตัวเองไหม เอาเอาหัวเราะเหี้ยอะไรกูพูดจริง
ไอ้เหี้ยปวดหูเหี้ย
แล้วก่อนหน้าเนี้ยก่อนหน้าก่อนหน้าเนี้ยกูกำเดาไหลทุกวันเลยกูไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยทุกวันเนี้ย
ทำไมวะ มึงไปนั่งดูหนังแบบไปดูใครอาบน้ำวะทำไมเราไหลอะ
ไม่รู้อ่ะนั่งนั่งดูใครแบบถ่ายนมไม่กูดูกูก็ดูหมดอะไอ้อะของฟรีอะ
เออ
เหี้ย
บรรยากาศหนักจัดเลยดูดิ
เป็นเหี้ยปวดหูมึงก็ไปหาหมออะ
วันนี้เจ็บ วันนี้กูเจ็บหูแล้วกูก็นอนทับหูแล้วกูเจ็บหูใช่ป่ะกูตอนอาบน้ำกูก็ล้างหูล้างอะไร
คือเหี้ยอะไรวะ นอนทับหูคือเหี้ยอะไรวะ
แบบหูพับอะหูพับอะมึงเคยนอนหูพับไหม นอนหูพับ
แล้วมึงจะนอนหูพับทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงไม่นอนปกติอ่ะ
ไอ้เหี้ยคนมันง่วงมันจะรู้เหรอวะอ่ะกูถามหน่อยคนง่วงอ่ะกูถามแบบ
มึงไปนอนได้ไงวะหัวครับ
นอนแบบหูนอนทับหูตัวเองอ่ะก็เหมือนนอนทับแขนนะอะนอนทับแขนนะ
ไอ้เหี้ย โอ้โหแก๊งแพสซีฟสองคนเลยเหรอ
นอนเจ็บหูว่าแล้วกูเจ็บหูใช่ไหมกูตื่นมากูอาบน้ำเสร็จแล้วกูก็แบบว่าล้างหูตัวเองแบบกูใส่หูฟังไอ้นี่ไง หูฟังไอ้เอียเอียบัตอะ แล้วมันก็จะมันมันใช่ปะล่ะกูว่าล้างหูล้างหู
หูกลางอะมึงหูกลางอะ
แล้วกูเจ็บเออแล้วกูก็เจ็บไปสักพักแม่งเจ็บแล้วกูอาบน้ำเสร็จปั๊บสักพัก
ตรงนี้มันก็เครียดนะเครียดอะนะ
เออไม่ไม่ไม่ได้เครียดไปสักพักแม่งแม่งนั่งหน้าคอมแวบแวบหนึ่งแล้วแม่งก็เจ็บเจ็บแล้วจนแม่งเหมือนเป็นไข้อ่ะเป็นไข้แล้วแบบเป็นทั้งตัวเจ็บทั้งตัวเลยคราวเนี้ยเป็นไข้แล้วร้อนทั้งตัว
ไอ้เหี้ย
กูเลยกูก็เลยแบบเออไม่วันนี้เดี๋ยวขึ้น stream มาเดี๋ยว แม่งแย่กว่าเดิมไม่อยากกูเลย
ก็ stream แป๊บนึงมึงก็ stream ตีอาวุธก็ได้ป่ะไอ้เหี้ยมั่งพูดอะไรอยู่เฉยๆอะ
ไม่ก็มึงไงก็มึงไงก็กูให้มึงอยู่เป็นทำงาน
เออไม่ค่อยได้พูดอะไรจริงเว้ยจริงๆด้วย
เออแค่ตีอาวุธไอ้เหี้ย
ไม่แล้วมึงใส่ให้มันได้ไหมเติมให้มันได้ไหม
อ่าเติมได้เปล่า
มึงอะเติมได้ไหม
เติมไม่ได้ไหม
ใครกูเหรอ
เติมอ่ะเติมอ่ะ
เออ
เติมได้เก้าร้อยอ่ะอ่าเดี๋ยวกูไปช่วยอ่าเดี๋ยวกูเติมให้เดี๋ยวกูขอเลขดับก่อนเก้าร้อยเดี๋ยวกูเติมให้โอเคป่ะ
มึงใส่รองเท้า ใส่รอง เอาใส่รองเท้าหลุยใส่รองเท้าหลุยแล้วเดี๋ยวนี้
เออแล้วเรา
รองเท้าหลุยแล้วเสื้อบาลองแล้วกูจะกลัวอะไรวะหมวกบาลองแล้ว ก็แค่เก้าร้อยจะเป็นอะไรไปวะเก้าร้อย
เออเนี่ยเขาบอกให้ขึ้นโกเลขมาเนี่ยจบเลยแบบ
โอ้โหกูรู้เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ก็ได้แต่วันนี้กูขึ้นเหมือนกูคนหิวตังค์อะไอ้เหี้ยขึ้นมาเอาตังค์แล้วก็ไปอะ
เขาไม่มันไม่ได้มันไม่ได้หิวตังค์คือเขาช่วยเพื่อนเขาช่วยนาย
ก็รู้ว่าเดี๋ยวค่อยช่วงพรุ่งนี้ก็ได้ช่วงพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวเติมมาพรุ่งนี้
อ่าโอเคโอเค
ไม่กูไม่ได้ให้มึงไปหิวหรือว่ากูให้มึงบันทึกไว้
ก็ได้
เออ
เฉยจริงๆอ่ะจริงๆ
เออ
อะ
ไม่ก็เดี๋ยวใกล้ๆเจ็ดก็บันทึกไปแล้วไม่ใช่หรอแล้วใครจะร้องอะ
เผื่อไงเผื่อไงเผื่อไงมันยังไม่มันยังร้องอยู่เลยไม่เห็นเหรอล่าสุดอ่ะ
พวกเราก็แค่พวกอคติมั้ง มันก็ได้แล้วก็ร้องอ่ะแจ็คกูบอกให้ไอ้เหี้ยมึงนั่ง stream ทั้งวันสิบชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็ร้องครับคนจะร้องอ่ะกูบอกให้ไอ้เหี้ย
ปล่อยมันหลอนไป
อาการพวกนี้มึงกูไม่
มันปล่อยมันหลอนไปปล่อยแม่งหลอนไป
กูกูไม่ได้แคร์แล้วด้วยกูบอกให้
แพ้ไอ้เหี้ยหวยแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยไอ้เหี้ยกระจอกจัดถ้าเจอกูแต่ก่อนไม่มึงไม่ห่อเลยวะขี้แตกเลยด้วยกูบอกให้เจอกูแต่ก่อนอ่ะ
กูบอกให้นะถ้ายุคนี้ไม่มีทีซีอ่ะไม่มีกูไม่มีกูบอกให้ไม่มีหน้าพวกมันด้วยกูบอกให้
เออเอาลองเอาเล่นนอกทีซีได้นะเอาป่ะพวกเนี้ยเล่นนอกทีซีมันปะล่ะเอาป่ะพวกเนี้ยเล่นนอกทีซีเอาป่ะ
เย็ด
มึงก็มึงก็ลองลั่นกับมันดิ
ได้
กูบอกให้ยุคนี้ที่มันยังยืนอยู่ได้เป็นเพราะทีซีนะแต่ละแต่แต่แต่ละที่อ่ะ
อืม
จริงไหมครับหัวแมง
จริงครับผมเคยผ่านมาแล้วครับผมแปดสิบต่อยี่ห้าเคยมาแล้วครับเละเลยครับ
ครับผม ครับผม เย่ เย่
โหนี่ขนาดเราเข้าเอาคนเข้าแค่นี้มันยังร้องอะแล้วมึงคิดสภาพดูอะปีที่แล้วอะแจ็ค
มันร้อง มันร้องอะไรวะมันร้องว่าเหมือนว่าพวก ยู เอฟ จะไปเข้าอ่ะมันจะร้อง
ปีที่แล้วอะโหมาทุกมาทุกแบบว่ารวมดารา
มันหลอนมึงสัตว์อะ
มันคิดว่าเรา มันคิดว่ากูจะไปกระทืบมันเอาแก๊งไปกระทืบแต่แต่แต่กูอะไม่ได้กระทืบมัน
เออใช่ใช่ใช่
อะไรวะ เราแค่ไปกูแค่ไปช่วยแจ็คไง
ไม่เพื่อนมึงฟังกู
มันคิดไปเองเลยเองอะ
ที่นู่นมันพันที่นี่มันเจอพันไปด้วยมันก็เลยร้อง มันเจอพันต่อพันอ่ะพันต่อพันอ่ะ
พันเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยแจ็คมันเพื่อนกูไอ้สัตว์กูก็ไปช่วยถูกปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็หมายถึงว่าก็หมายถึงว่าเหมือนเหมือนเนี่ย
ไม่อันนี้ หมายถึงว่าไม่ กูทำที่แบบที่มันทำไง
มันพันอ่ะก็คือพันเจอพันอ่ะ
ไม่ไม่ได้พัน
ก็กูทำแบบที่มันทำไงเข้าใจปะกูทำแบบที่มันทำอ่ะมันทำแบบไหนกูก็ทำแบบนั้นอะ
คือคือก็แจ็คก็พูดอยู่เมื่อกี้ว่ามันเอาเข้าเอาคนเข้าสล็อตต่อหน้าไอ้แจ็คสลับอ้าวก็ไอ้แจ็คก็ให้กูไปเข้าก็แฟร์ๆปะ
มันไม่มันก็พูดอยู่มันก็พูดมันก็พูดตอนที่กูเดินเข้าไปมันบอกว่าหกศูนย์ก็คือหกศูนย์ กูบอกให้ว่ามันมันพูดเหมือนแบบว่า
เออเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
เอาตรงๆก็คือคนมันจะ
แล้วไอ้แล้วไอ้แจ็คไม่ ยู เอฟ เหรอไอ้แจ็คก็ ยู เอฟ ทำไมกูกูพูดได้
เอาก็ไม่ไม่มันฟังกูเด็กก็ก็คือมันจะพูดมันจะพูดให้เรารู้สึกผิดอ่ะ
ไม่เกี่ยวไอ้แจ็ค
เข้าใจปะ สิ่งที่มันทำสิ่งที่มันทำอ่ะมันไม่รู้สึกผิดแต่มันแต่พอเราทำอ่ะมันรู้สึกมันมันจะให้เรารู้สึกผิด
ไม่เกี่ยวเลยเพื่อนไม่ได้รู้สึกเหี้ยทั้งนั้นนะเพราะเพราะ
โอ้ยมึงไอเด็กเมื่อวานซื้อจัดเลยน้อง แง่ไอเหี้ยคุยเดี๋ยวกูเรียกแท็กแม่งเลยไอ้เหี้ย สัตว์
ไอ้เหี้ยมาบอกหกศูนย์ศูนย์ศูนย์
เอาง่าย ไอ้เหี้ยบอลเนี่ยโอ้โหสมัยก่อนนี่บอลนี่แข็งกว่าแม่งแบบอื้อหือ สุดๆอ่ะกูบอกให้แบบสุดๆแล้วไอ้บอลอ่ะกูบอกให้พวกไอ้บอลอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่เจอแค่นี้ยังร้องอ่ะเจอสมัยพวกเราเล่นที่เหี้ยกว่านี้นี่ร้อนหอนอ่ะหอนอ่ะกูบอกเลยหอนอ่ะ
เอางี้ทุกวันที่โพสต์แค่นั้นพอ โพสต์ทุกวันแน่ถ้าเจอแต่ก่อนอะ
ไอ้เหี้ยมาบอกได้ไงหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ไอ้สัตว์ไอ้แจ็คก็เพื่อนกูยูเอฟเหมือนกันทำไม
ไม่กูไม่กูไม่ยังไม่ทำอะไรเนี่ยกูทำอะไรพวกมึงยังอ่ะ ก็กูก็ยังอยู่นี่ก็ยังไม่ได้ออก
อย่าง
ยู เอฟ นี่
ใช่
แต่ถ้า
เป็นไรอ่ะ มีอาการเหรอมีอาการเหรอ
มันไม่ได้เกี่ยวหรอกมันในนี่เว้ยมันกลัวมันกลัวเอาพูดกันตรงๆคือมันกลัวมันกลัว ยู เอฟ เว้ยมันจะบอกว่ามันมีปัญหากับยี่สิบเอ็ด
อ้าวเจส
มันไม่เกี่ยวอะไอ้อะมันมีปัญหาคนในยี่สิบเอ็ดถ้าคนในยี่สิบเอ็ดเขาอยู่
นายก็มาด้วยเหรอเนี่ย
ยู เอฟ มาก่อนก็มันก็ต้องมันก็ต้องรับกรรมอะจริงๆอะไอ้อะมันไม่เกี่ยวอะมันพูดให้เรารู้สึกผิดเว้ยกูบอกให้ มันจะพูดให้มันตัวมันดีเวอร์อะ
เอ้ยขอบคุณแล้วเดือนนะครับขอบคุณครับ
คือมันไม่เข้าใจในการเล่นไปแล้วอะไอ้อะพวกนี้เนี่ย
อืม
สมัยเปลี่ยนไปแล้ว
คือมันจะเหี้ยอะไรของแม่งก็ไม่รู้ควย story การเล่นแม่งมีแบบอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้เหี้ยควยแม่งจะมาเลือกให้เราทำตามเหมือนความคิดมันมันก็ไม่ใช่ป่าวะไอ้เหี้ย
ถูก ก็ถูก
ตอนแม่งตอนตอนตอนเนี้ยแม่งพันกันกูกูก็ได้แค่พูดอะไอ้เหี้ยกูก็ทำอะไรไม่ได้ปะล่ะเพราะว่ามันก็เป็น story เออกูก็ยอมรับไอ้เหี้ยกูไม่ได้ร้องอะไร
นี่ท้องจะยุบอ่ะมึงว่าอยากหลุดอ่ะไอ้เหี้ยท้องจะยุบแล้วเหรอมึงนี่แบบกูยังไม่ทำอะไรมันเลย อันนี้แค่กูพูดไม่กี่นาทีเองแล้วเนี่ยอ้าว
อืม
อ้าว
ไอ้เหี้ย โทษพวกกูไม่ได้หรอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยก็เพื่อนกูกูช่วยมันก็เรื่องของกูไงสิทธิ์ของกูถูกป่ะไอ้เหี้ย
แล้วมันจะกูพูดเลยว่าพอมึงพูดอย่างเงี้ยว่ามึงจะช่วยมันอะช่วยแจ็คอะกูพูดเลยว่ามันก็คิดว่า
กูไม่ได้เอาแก๊งไปช่วยไอ้สัตว์มึงก็เห็นอยู่
ไม่ไม่ ไม่หมายถึงว่ามันจะพูดมันก็คิด
ไม่แล้วมึงจะแล้วมึงไม่แล้วมึงจะกลัวควยแล้วถ้าบอกว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยแล้วมึงจะกลัวเหี้ยอะไรเหี้ยเจนมึงกลัวอะไรวะ
รู้มันคิดอยู่แล้ว
ไม่ได้กลัวกูก็ไม่ได้กลัว
อ่า เออก็ไม่ต้องสนดิมึงสนอะไรอะไอ้เหี้ยมันทำคนอื่นได้
ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว ไม่สนอยู่แล้ว
ถ้ามึงเล่นแบบไม่สดนะมันก็เล่นได้แล้วแหละ
ใช่กูไม่สนอยู่แล้ว
จะบอกให้ว่าพวกแค่เนี้ยมันจะชอบพูดให้มึงรู้สึกผิดเว้ย จะรู้มันจะพูดพูดแบบว่าแบบเป็นเรื่องแบบน้อยใจอะน้อยใจอะ
โอ้ จุกเอ้ยเราเจอกันมาตั้งกี่แก๊งแล้วเพื่อนทรงเนี้ย
ไม่กูกูรู้แล้วว่าตรงเนี้ยกูไม่ได้ไม่อะไรกับมันอยู่แล้ว
อืม
แต่สิ่งเดียวที่ที่กู ที่กูหวั่นคืออะไรรู้ไหมคือจับได้จับไม่ได้แล้วไม่ทันแค่นั้นเว้ยยุคเนี้ยยุคเนี้ยจริงๆเลย
โอ้จุกไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงอย่างนี้มึงมาอยู่กูสบายใจอ่ะกูบอกให้เล่นชิลอ่ะชิลอ่ะ
มันมีวิธีแก้เยอะไอ้พวกเนี้ย
เออชิลชิลไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนั้นอะเรื่องเหมือนเด็กแบบเอาง่ายๆเหมือนเด็กอะ วิธีนั้นอะคือพวกวิธีเด็กอะเด็กเล่นอะคืออยากชนะถูกปะล่ะที่มึงพูดอะใช่ไหมที่มึงจะหมายถึงกันใช่ไหม
อืม อืม
อ่ะนั่นแหละ มึงไม่ต้องสนเว้ยเราเล่นของเราปกติเว้ยกูพามึงเล่นเหมือนเหมือนเมื่อก่อนอยู่แล้วแฟร์อยู่แล้วกับทุกคนอะ เราเล่นแฟร์มาตลอดเลยเว้ยเราไม่เคยทำอะไรแบบนั้นถูกปะล่ะไอ้เหี้ย แต่เราก็ทำผลงานให้เห็นว่าเราไม่ทำแบบนั้นเราก็ชนะได้ไง ไอ้เหี้ยมันทำไมต้องไปทำอ่ะ
ครับผม เฮ้ยขอให้เพื่อนกูล้มอีกแล้ว สี่แปด
แล้วนึง
ว่ายุคนี้มึงอาจจะแบบไปโดนไปโดนกงโดนกล่อมอะไรกันหรือเปล่า
โดนกล่องกันแล้ว
อืม
เพราะว่ามัน
กล่อม
ความคิดมันแบบสังคมที่แบบที่เปลี่ยนไปด้วยอะไรเงี้ยความคิดก็เลยเปลี่ยน ตอนเราอยู่ด้วยกันมีอะเราความคิดเราไม่เราไม่เคยมีเราไม่สนนะเราไม่แคร์อยู่แล้วนะ
ใช่ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้แคร์แต่ว่าแม่ง เอาลงพูดพูดก็คือแม่งชัดอะแต่แม่งจับไม่ได้เว้ยพูดจริงแม่งชัดมาก
มันจับไปได้อยู่แล้วเรื่องพวกเนี้ย
แม่ง แม่งแม่งชัดแต่แม่งจับไม่ได้ไงแม่งแม่งเลยแบบแม่งเลยแบบนะแม่งเลยแบบ
ถ้าไม่ถ้าไม่จ้าถ้าไม่จ้า
เอาตรงป่ะกูพูดตรงนะเหมือนเหมือนคนเหมือนเจอคนหัดเล่นอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเซ็งเลยไอ้เหี้ย
เออแม่ง
ไอ้เรื่อยจัดอะนะ
ก็ ยุคเนี้ยก็ถ้าถ้าถามจริงๆว่ากูว่าตั้งแต่พวกมึงไม่อยู่ใช่ปะกูก็จะรู้จักกับคนนั้นคนนี้เออคนนั้นก็ตรงนี้ก็จะบอกว่าเอออย่างนั้นอะมีอยู่แล้วอย่างนี้อะมีอยู่แล้วเออกูก็เออกูก็จำใจแล้วล่ะก็จับได้ไหมแหละถ้าแม่งเอางี้ยุคเนี้ยถ้าไม่ขายกันเองจับแม่งไม่ได้พูดตรงเลยถ้าไม่ขายกันเองอะ
อืม ไอ้เหี้ยลำบากอ่ะ
จับไม่ได้แน่นอนถ้าไม่ขายกันเอง ถ้าจับได้คือขายกันเอง
ใช่
ปล่อยเถอะไปเรื่องนี้ปล่อยเลยชิวไม่เหนื่อยหรอก เอาแค่เราก็เอามันเหมือนเดิมแค่นั้นเอง ใครแคร์อะไอ้เหี้ยไม่มีใครแคร์อะกูบอกให้นะใครยิ่งทำยิ่งยิ่งเหี้ยไม่ใช่เรานะ คนที่ทำก็เหี้ยเองไง จบ
ไอ้เจ๊ทำเปล่า
อะไรไม่ถามเพื่อนผมอะผมเป็นคนดี
เจ๊ทำ หรอ หรอ
ผมไม่ทำอยู่แล้ว
หรอ หรอ
ผมไม่ทำอยู่แล้วเพื่อนถ้าไม่ถ้าถ้าแบบไม่โดนเล่นเฮี้ยใส่ก่อนอะผมไม่ทำอยู่แล้วเพื่อน
อ้าวแปลว่าโดนเล่นเฮียก็ทำเหรอ
ก็แฟร์ๆไง
ครับ
ทำอะไรกับไอ้แจ็คไว้ก็รับผลกรรมอะ
ครับผม
อ้าวแล้วใครขายมึงอะอ้าวเจ็ด
ชิว
แล้วใครขายไหม
อย่างเงี้ย อ้าว
ไอโชคเอางี้ไอโชคขายไหม
ไม่มี ไม่มีเพื่อน
โชคขาย
ไม่มีไม่มีใครขายผมหรอก ผมดีเพื่อน คนดีผมไม่ทำหรอก
นี่ ครับผม
แต่ว่าช่วงยุคนี้มันเฮี้ยเล่นเฮี้ยจริงไว้เพื่อนเอาตรงๆอะเจอมาเยอะ
มันหมดยุค
กูเหนื่อยโหหนักเลยต้องบอก
ถ้าพูดตรงๆว่าถ้าพูดตรงๆถ้า
บอกให้นะกู
ถ้า
ไอ้คือกูตกไปล่าสุดนี่น้องกูรวมกันไม่ถึงเดือนเดือนยังไม่ถึงสองเดือนเลยนะไอ้เหี้ยโคตรกากอะ
เออแต่พูดตรงๆว่า ถ้าสำหรับมันก็คือ สำหรับเราอ่ะเราก็รู้ใช่ไหมล่ะว่าเราเป็นตัวตนเราเป็นอะไรอ่ะเราทำไมถึงเล่นอย่างนั้นอ่ะเข้าใจปะ คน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 ดูเราเขาเขารู้กันอยู่แล้วใช่ปะล่ะแต่ถ้า
เออเออ
อืม
สำหรับคนที่แม่งไม่ได้ดูเราอ่ะแล้วแล้วแม่งเล่นอย่างนั้นอ่ะมันก็จะมองมันก็จะมองไปอีกแบบก็คือ
ไอเจสมาเช็ค
มันไม่ได้สนนะเข้าใจปะมันไม่สนนะว่าว่ามึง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 ทำเพื่ออะไรอ่ะ มึงเล่นเพื่ออะไรอ่ะ แต่กูเอาชนะมึงอ่ะกูยำมึงอ่ะ
ไม่ไม่สนดิ ไม่สนดิกูไม่สนกูไม่สน
เออมันมันเป็นอย่างนี้ไปยุคเนี้ย
อ๋อเออ
ปลงได้แล้วเพื่อนยุคเนี้ยยุคควยไม่ต้องสนใจหรอก แพ้นะ แค่นั้น ยาวอ่อนเนี่ย
โดนน้าผู้ใหญ่ให้เอาให้บ้างน้าผู้ใหญ่อะ
มึง มึงน่าจะโดนหนักจริงไม่งั้นมึงคงไม่พูดหรอก
อะไรแบบ
มึงเซ็งจริงเหรอวะ
โอ้
เออมึงเซ็งจัดเลยอะ
ให้เราเซ็งจัดเลยอะ
เซ็งเซ็งเซ็งจริงเพื่อนเนี่ย
เออ ไม่งั้นมึงคงไม่พูดออกมาหรอกไอ้เหี้ย
ก
โคตรน่าเบื่ออะเจอแบบน่าเบื่อจัดเลยอะแบบเซ็งแบบ
ู มันมันดูออกอ่ะมันดูออกแต่มาจับไล่ไม่ไล่ไม่ทันอ่ะมันก็ค่อยค่อยขายเอาเอาพูดตรงๆอ่ะอ่ะอ่ะกูยืนกูยืนยันได้อีกหนึ่งเรื่องอ่ะแต่กูไม่พูดถึงมันแล้วกันไม่พูดถึงชื่อมันแล้วกัน
ทำทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะรู้รู้รู้
ไอ้เฮียเซตไอ้เฮียเนี่ย มันเคยเล่นกับกูแบบตั้งแต่ก่อนตั้งแต่แก๊งมันยังมีอยู่เลยนะ
อืม
แล้วพอมันไปอยู่แก๊งหนึ่งเนี่ยไอ้แก๊งเฮียเนี่ย มันไปโดนคดีแชร์จอ อ่ะแล้วพอมันโดนมันก็แล้วแต่ก่อนมันไม่ทำกับเราอะ แล้วเป็นคนที่นำไฟอ่ะอ่ะมึงคิดเอาเด็ มันเป็นมันคนที่โดนแชร์จอ
อืม
Discord อ่ะคือคนที่นำไฟอ่ะ
โปโลเพื่อนทำอะไรเนี่ย
อืม
ไอ้เหี้ยกูกูแบบเออโอเคไอ้นั้น
ไอ้โปโลโปโล
กูรู้แล้วว่าทำไมทำไมถึง
ว่าจะหาหาไปขายปลาเพื่อน
แบบว่า ทำไมทำไมมันถึงทำกับพวกกูขนาดแบบนั้นได้เออกูเข้าใจละ
ช่วงนี้เป็นเป็นการประมง
โหลโหลพี่มอส
อืม
เราโดนแบล็คลิสต์ดีกว่า
ได้อยู่
เฮ้ย
ใช้ได้
เมื่อกี้ยังม่วงอยู่ไม่เหรอยังม่วงอยู่เลย นะ
โหลมาปกติ
โดนไปเลยอะฮะไอ้จงโดนไปเลยฮะ
เอ๊ะ
โดนแล้วอะ
โดนอ่ะโดนอ่ะโดนอ่ะ
บวกสี่อะเพื่อน
โดนขายกันเองอ่ะ
ที่ไปกี่ทีอ่ะ
ก็ที่แม่งโดนก็คือโดนขายกันเองอ่ะ
บอกให้ยังไม่สี่เลยบวกสี่มาสาม
อืม
นะ
มึงไม่ชินอีกเหรอ ชินได้แล้วเพื่อน คุยชินได้แล้ว
ดูดิเห็นนะคีด้วยเห็นนะโหดนะ
เออ เออกูไปเออกูไปพักก่อนแล้วกันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เออพักผ่อนเพื่อนเดิน
มึงไปทำอะไรมึงเล่น airdrop อ้าว airdrop ไม่ไปเหรอ
ไม่ไม่มีคนเล่น